สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุมสุขคนได้จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้
สวัสดีจ้า
ตำส้มตำกุ้งสดจ้าพี่น้องจ้า มีเกี๊ยวภาษี เอาขนมจีนใส่แล้วจ้าพี่น้องจ้าผักกับบ่มีอย่างหลายอย่างมีแต่ผักบุ้งกับขนมจีนเลยจ้า แม่เอานั่นมาเลยแต่ซีอิ๊ว
จ้ะสดสดมา
มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันได้จ้า
มาได้จ้าพี่น้องจ้า กินแซ่
โอ้แซ่บด้วยจ้า
บๆน้ำกัน อู้ยปวดจ้ะอืมกินเลยแม่ อืม แซ่บๆมาจ้ะ ว้าว ปวดแล้ว แซ่บบ่อิ่มพี่น้อง ใส่หลายเลย
น้ำมันแม่
จ้ะใส่ซอสลง
ผักบุ้ง
เอาเค็มซะเนาะ โอ้ย มาพี่น้องจ้ะ
ตุ่มไง
แม่นจ้ะ เสียบ
อืม แซ่บ
นี่แม่มันบ่
แซ่บกุ้งสดเนาะ
อ้าตัว เป็นไง
อืม เป็นไง
แซ่บไหมจ้ะ เต็มปากเต็มคำ
อ้าวแซ่บเลย หอมไม่เจ็บเลยนะอืม
มันอ่อนบ่
อ่อน อืม แซ่บ
ส้มตำก็แซ่บๆเนาะ
พี่น้องว่ามันมีสำนีเด้ข้างล่างก็มีด้วยจ้ะ อืมไม่ใช่กี่กุ้ง ส้มตำตำ ใส่กุ้งสดจ้ะ
ผักบุ้งก็งามงามจ้ะป่ะ อ่อน
ขนมจีนซื้อมาเข่งหน่อยๆอย่าปาดเนี่ย
กินมื้อนี้กินละสิบสองจ้ะ กินหน่อย
อืม อืม
เจ็บ เจ็บเนาะ เจ็บหลาย จุ่มน้ำอดตัว
หลายตัวหรือเปล่าก็เป็นหน่อยๆจ้ะ
มันจ้ะ
แม่เจี๊ยบแล้วบ่ได้กินแบบนี้ส่วนมากจะเป็นกุ้งขาวบ่ฮึ
จ้ะ
อืมผักบุ้งแซ่บจ้ะ คิดว่ามันสิหืนเนาะ บ่หืนจ้ะแซ่บ
เสียบเสียบพี่น้อง อ๋อติดมือดีเลย กุ้งบ้านเบาหัวออกเลยพี่น้อง
บ่
มันมันเสียบๆมาจ้ะมา
อืม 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 อืม
เสียงไรอย่างมันจัดเลย
โอ้ แซ่บอ่ะ มือมะนาวใส่ตรงๆหน่อยพี่น้อง มันจะบักนาวอ่ะ
อืม อืมแซ่บ จริงสิเผ็ดได้พี่น้องจ้ะ
อ๋อ ใส่บ่หลายเม็ดเด้จ้ะ
ระวังเผ็ดเนาะ เผ็ดจะได้เลยจ้ะพี่น้อง เออ
ไปดีดตาแม่เด้
อืม
อืม
เกี่ยวเลยป่ะแม่พันเลยป่ะ
จ้ะ โอ้ยแบบเนาะ อืม ยังไม่จำมา
จ้ะ ใจใจคุณครูเห็นไหม คุณครูลูกใจ
ดูอากาศแกไหม
ยังวะ เป็นสาวเป็นสาวอยู่ อืม เนี่ยเนี่ย
ตายบ่บัดนี้ เจ็บพริกออกแล้วบัดนี้เห็นบ่
ผิดอ่ะ
น้องเอ้ย เดี๋ยว ภาพมันแน่
เดี๋ยว
เอาพี่น้องขออนุญาตเบิ่งเด้อมันดังคักโพด
จริงดังจริงดังจ้ะ
ไฟพี่ตัง ไฟพี่ตังจ้า
จ้ะ โอ๊ย เนี่ยก็ตาย โอ้โห โอ้โหเป็นดีนะ
ไม่เอาขนมจีนมาใช่อีกเนี่ย
ได้เหมือนเลยเนาะ
จ้า
อืม อืมใช่ทอดเนี่ย เจ็บเผ็ดจังหน่อย
ขอบคุณจ้า
มันกับจอดไปเจ็บเลยพี่น้อง จอนเผ็ดเนาะ
อืม
จ้ะ อืมเอ้า อ่าตัวอืมเลือตัว
จ้ะ
เลือตัวแม่
จ้า อืมอืมใส่น้ำปลาแซ่บ ส้มตำมาแล้วก็เห็นบ่โคกเลยบ่ได้เนาะ อืม ถึงแม่บ่
บ่จ้ะเนื้ออะไร เผ็ดของแท้ ต้องเผ็ดจั่งแซ่บ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บนะจ้ะ
ไว้มื้อนี้ว่าสิบ่ตำบ่เผ็ดเด้อละจ้ะ
เอา เป็นจั่งใด คือไปนำกัน
เอาแม่กินก่อน
อืม แซ่บ ว้าย อิ่มแล้วพี่น้องจ้ะ ไม่รู้ว่าแม่เพ็ญเราอิ่มไป อิ่มไปแม่ อู้ ไปจับ
เอาไปยังค่อยแลบลิ้นลับๆๆเนี่ย เอาไว้บ่ไหวแล้วพี่น้องอิ่มแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้าพี่น้องจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปช่องของแม่เพ็ญด้วยจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดติดตามนำนี้เด้อพี่น้องเข้ามาใหม่ผู้อั่น เบิ่งก็ขอขอบคุณหลายๆจ้าเข้ามาใหม่ก็ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ามาเบิ่งช่องของแม่เพ็ญก็เป็นกำลังใจให้นี่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ฮักพี่น้องสุขุสุขคนเด้อคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า